สวัสดีครับผม พี่น้องป้องปายสู่ทุกคน วันนี้บ่าวสนจะหาเลาะห้วยเลาะฮ่องกันพี่น้อง เบิ่งหน่อไม้ไปแกงกันพี่น้องเอ้ย คือจะกินแกงหน่อไม้ครับ หาแหนงมันไปแกงพี่น้อง เสียบๆ ทุบๆๆ แกงพี่น้องเอ้ย มันสิมีบ่พี่น้อง มันสิเหลือตาคนบ่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้มันสิหมานบ่ หาแต่แหนงมันดอกพี่น้องเอ้ย แต่ว่าพอหน่อก็เสียว <laughs> นี่ครับหน่อหนึ่ง สองหน่อก็ต้องกงครับพี่น้อง หน่อตัดเอาหน่อน้อยๆ เก็บไปครับหน่อน้อย หามีกัน หาแต่แหนงครับ แหนงมันแซ่บครับพี่น้อง หาเอาแหนงมันพี่น้องเอ้ย มีบ่ แหนงหนึ่ง แหนงน้อยๆ ทุบแกงพี่น้องแซ่บ ทุบไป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  แกงก็เจาะกินผู้เดียวกินเข่งครับพี่น้องเอ้ย มีบ่พอแกงดอกพี่น้องเอ้ย จะได้พอแกงบ่พี่น้อง หัวพี่น้อง โอ้ย พี่น้อง เอาไปแค่นี้ก่อนพี่น้อง